เฮ้ย ไหน วัยรุ่นฟันน้ำนมเนี่ยฮะ อ๋อ อันนี้กินนมไปยังครับ เนี่ยเนาะใครเลี้ยงเนี่ย พี่แป๋วแหววนั่นเขาเลี้ยงอ่ะอาเธอร์วันเนี้ยฮะ ฮะ พี่แป๋วแหววเขามาเลี้ยงอาเธอร์แล้ววันเนี้ยฮะ ไหน โอ้ ตื่นมากินอะไรไปบ้างแล้วเนี่ยหึ หึ หึ ตอนนี้อยู่ไหนรู้ไหมเนี่ยฮะ ตอนนี้เราอยู่ไหนครับตอนเนี้ยฮะบอกตาดิ ไม่ต้องมาจับเลยจะเอาโทรศัพท์เป็นเดียวเลยเหรออืมจะเอาโทรศัพท์เดียวเลยเหรอครับ อาบน้ำยังเนี่ย ฮะ ตื่นมาอาบน้ำยังวันเนี้ย อาบน้ำกินนมยัง ฮะ อื้อไปกี่รอบแล้วเนี่ย ฮะ ให้ไม่อื้อเลยเหรอวันเนี้ยเนี่ยฮะ ให้ไม่อื้อเลยเหรอครับอืม อืมอันนี้มีคนเลี้ยงไม่งอแงเลยฮะ อยู่กับยายก็งอแง นี่มีคนมาอุ้มไม่งอแงเหรอ ฮะ เฮ้ย ฮะ พี่เขามาเลี้ยงวันเนี้ยฮะ ฮะ พี่เขามาเลี้ยง มาจากโคราชเลยนะฮะ เนี่ย ฮะเจ้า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 ไม่มาหรอกครับปู่ตายังไม่ได้อาบน้ำเลย ตายังไม่ได้อาบน้ำเลยวันนี้นะอืม ตายังไม่ได้อาบน้ำเลยยังไม่ได้แปรงฟันเลยแปรงฟันไปแล้ว ฮะ แต่ยังไม่ได้อาบน้ำ เพิ่งซ่อมน้ำเสร็จ นะ เมสซี่อยู่ไหนเนี่ยเมสซี่เนี่ย อืม อ่า อุ้มตลอดเลยเนี่ยฮะ เหรอ ให้อุ้มตลอดเลยเหรอฮะ ให้อุ้มตลอดเลยเหรอเนี่ยฮะ ไม่ให้วางเลยเหรอ อาบน้ำได้แล้ววันนี้ยังไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ย สายแล้วไป เฮ้ยจับอัดเชย ใช่